อ่าสวัสดีครับผม วันนี้มาแนะนำวิธีการจับคอร์ด ดี เซเว่น นะครับ มาดูกันเลยว่าการจับคอร์ด ดี เซเว่น เป็นแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่าง สอง แบบนะครับ ให้ไปฝึกกันนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกใช้นิ้ว นิ้วที่สองนะครับ จับที่สายสาม ช่องสองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็นิ้วหนึ่งนะครับ จับที่สายสองช่องหนึ่ง แบบนี้ เห็นหรือเปล่า แล้วก็นิ้วสามจับที่สายหนึ่งช่องสองอ่าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะดีดนะครับตั้งแต่สายห้าลงไปนะครับ บางคนก็จะดีดตั้งแต่สายสี่ลงไปก็ ก็ได้นะครับ สายห้าก็ได้นะครับ แต่สายหกเราจะมิวไว้กันนะครับ อ่า เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราดีดก็เน้นให้ชัดๆไปก่อนนะครับ ให้เสียงออกชัดๆนะครับ อย่างนี้ครับ ให้เคลียร์ๆนะครับ โอเค มาดูในแบบที่สองกันนะครับ เราจะมาทาบตรงช่องที่ห้านะครับ นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะครับ ทาบไปตรงนี้นะครับ ทาบไปเลย แล้วก็ใช้นิ้วสามนะครับ มาจับที่สายสี่ ช่องเจ็ดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็นิ้ว นิ้วที่สี่นะครับ มาจับที่สายสองช่องที่เจ็ดนะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนิ้วที่สองนะครับ เราจะมาช่วยนิ้วหนึ่งนะครับ โดยการช่วยทับลงไปนะครับ เพื่อให้มันเกิดความแน่นนะครับ แน่นกว่าเดิมนะครับ สองมือช่วยกันทาบนะครับ จะได้ง่ายกว่าเดิมอ่าแล้วดีดลงไปตั้งแต่สายหกเลยนะครับ ดีดลงไปอ่าเสียงให้ชัดให้เคลียร์นะครับ แบบนี้นะครับผม คอร์ด ดี เซเว่น นะครับ โอเค มาดูในแบบแรกใหม่นะครับ แบบนี้นะครับแบบที่สองอ่านะครับ ฝึกบ่อยๆทำได้แน่นอนนะครับผม มีคำถามอะไรก็ถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ยังไงก็มีความสุขมากๆนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในในการทำ YouTube ของผมด้วยนะครับผม กดติดตามช่อง YouTube เก็บไว้ได้เลยนะครับผม <laughs> มีความสุขมากๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ